สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะเฟิร์นก็มีผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งชิ้นนะคะ ที่จะมารีวิวเนาะ โอ้อันนี้มันเดี๋ยว เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งนะเฟิร์นมีสินค้าที่จะมารีวิวนะคะ เฟิร์นเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะกำลังจะทาครีม อาบน้ำเสร็จหวีผมเรียบร้อยนะคะนี่ก็ลงครีมนะคะ ช่วงเย็น ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์เนี้ยเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะล้วนๆ อาตุ๋ยเขาบอกว่านะคะ สารสกัดจากธรรมชาติเนี่ยสามารถที่จะแบบทาใต้ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะคะ ใต้ขอบตาเหรอ <laughs> น่าจะใช่เนาะ เขาบอกทาได้นะคะ ไม่อันตรายนะ อันนี้เป็นกระปุกที่สองแล้วนะคะ ที่เฟิร์นใช้กำลังจะหมดเลย อือฮึ หอมนะคะ หอมมันอ่อนมาก เฟิร์นชอบมากเลย เฟิร์นชื่อ เอ่อ สั่งซื้อมานะคะ ตุนไว้เยอะเลย ชอบมาก นี่ก็ให้สามีใช้ไปด้วยนะคะ ดีจริงนะคะ เฟิร์นชอบมากนะคะ สวิสแล็บ ของอาตุ๋ยนะคะ สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ ใครที่แบบก็ลองแบบเข้าไปดูนะคะ ทั้งบน TikTok บ้าง Facebook บ้าง อะไรทางช่องทางอื่นๆบน ไลน์ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถที่จะแบบเข้าไปดูได้นะคะ คือเฟิร์นไม่แบบ ไม่ ไม่ ไม่ได้เป็นตัวแทน ไม่ได้แบบรีวิวอะไรอย่างนี้ แต่ว่ามันใช้ดีก็เลยแบบ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะแบบเข้าไปดูไปหาข้อมูลได้นะคะ ว่าร้านไหนมีโปรโมชั่นที่ดีบ้าง นะคะ